บรรยายเสียงโดยไม้หน้าสามเรื่องเล่า เช้าวันต่อมาพจน์เจริญพาดก้าวนำปุ๊กรุงเกษมไปยังร้านกาแฟอันเป็นจุดนัดพบปรากฏว่าจอร์จเฮาดี้มานั่งรอเพียงลำพังอยู่ก่อนแล้วหมอลุกขึ้นยกมือไหว้รุ่นใหญ่ตามธรรมเนียมแล้วหันมายิ้มเก้อเขินกับดาวดังวงเวียนเล็กซึ่งทำไม่สนใจเมินเฉยพอนั่งลงเสร็จสรรพสั่งโอเลี้ยงมาเสิร์ฟเรียบร้อยตัวเฮียก็เอ่ยเสียงเข้ม จอร์จรู้ไหมพี่เรียกเองมาทำไม หนุ่มร่างกำยำผงกศีรษะ รู้ครับคนที่ไปตามมันบอกผมแล้วครับพจน์เจริญพาดชูนิ้วหัวแม่มือชี้ไปทางปุ๊เจิด ไอ้เจ้านี่เคยมีเรื่องอะไรกับเองวะ ไม่มีครับเอ้าแล้วไปไล่แทงเขาทำไมล่ะก็เป็นเพราะผมเจ็บแค้นแทนพระแดงครับที่ไอ้ปุ๊ระเบิดขวดมันมาก่อกวนแล้วก็หนักข้อขึ้นทุกวันพรรคพวกแต่ละคนแทบจะออกไปไหนกันไม่ได้แถมยังมีข่าวว่าเตรียมการจะเล่นงานพระแดงทั้งที่อยู่ในผ้าเหลืองผมเลยไปดักแทงมันครับพี่ เฮ้ยแต่นี่มันคนละปุ๊ ครับลงมือไปแล้วถึงมารู้ว่าผิดคน รุ่นใหญ่ขมวดคิ้ว ผิดได้ยังไงก็กลางวันแสกๆเห็นหน้าตากันชัดเจนจอร์จเฮาดี้ทำตาซึมผมไม่รู้จักไอ้ปุ๊ระเบิดขวดครับเคยเห็นแต่ปุ๊กรุงเกษมนี่เลยปักใจคิดว่าใช่ไม่นึกว่าจะมีปุ๊ถึงสองคนครับพี่ อะไรกันวะ จริงๆครับพี่ผมไม่ได้โกหก จอร์จยืนยันน้ำเสียงสีหน้าหนักแน่นพี่ใหญ่ก้มลงดูดโอเลี้ยงเต็มอึกตาจ้องมองในลักษณะคิดไต่ตองชั่วครู่ก็พยักหน้าเนิบช้าด้วยท่าทีสุขุมแล้วเอ่ยขึ้น ถ้าเรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิดก็ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไร ก็มีเท่านี้จริงๆครับพี่ผมตั้งใจจะไปแทงไอ้ปุ๊ระเบิดขวดจริงๆครับ ว่าแต่พระแดงรู้เรื่องด้วยหรือเปล่า เพิ่งจะมารู้ตอนหลังครับผมไม่กล้าบอกเพราะเห็นท่านอยู่ในผ้าเหลืองแล้วล่อผิดคนแบบนี้เองจะทำยังไงวะจอร์จ จอร์จเฮาดี้หันมายิ้มเก้อเขินกับตัวแสบฝั่งธนก่อนจะเอ่ยเสียงนุ่มหู ขอโทษอย่างแรงเลยเพื่อนเราเข้าใจผิดคิดว่านายเป็นไอ้นรกนั่นหวังว่านายคงให้อภัยนะ ปุ๊กรุงเกษมพยักหน้าเคร่งขรึม อภัยให้นายได้แต่ต้องไปยืนยันต่อหน้าพระแดงว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ใช่ใช่ต้องให้พระแดงรับรู้ด้วย พี่ใหญ่พจน์เจริญพาสนับสนุน แล้วเองก็ควรจะไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย เอ้าแล้วพี่ล่ะ ดาวดังฝั่งธนย่นคิ้วถาม เดี๋ยวพี่ต้องรออยู่นี่ก่อนนัดแขกคนสำคัญเขาไว้พวกเองรีบไปกันเถอะ พอล่ำลารุ่นใหญ่เสร็จสิบนาทีต่อมาจอร์จเฮาดี้กับปุ๊กรุงเกษมก็เดินเคียงคู่กันตรงเข้าไปในลานหน้ากุฏิพระแดงในวัดสุทัศน์ซึ่งเต็มไปด้วยวัยรุ่นวัยคะนองกว่ายี่สิบนามทันทีที่ทั้งสองเหยียบเข้าลานปูนหน้ากุฏิเสียงหนึ่งก็แผดดังขึ้น เฮ้ยไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊ระเบิดขวดมาตัวแสบฝั่งธนชะงักเท้ากึกเสียงที่บอกว่าเขาเป็นปุ๊ระเบิดขวดไม่ใช่เรื่องดีเลยสักนิดและมันแสดงชัดว่าเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องบริวารของเสือดุแห่งตอกใบเล่ไม่มีใครรู้จักปุ๊ระเบิดขวด หลังเสียงตะโกนโหวกเวกแหลมสิงแดงไตลงแก้วใบเล่และหนุ่มกำยำวัยเดียวกันอีกสี่ห้าคนซึ่งล้วนมีมีดไม้กระบองครบมือปาดกรูกันมาจากทุกทางด้วยท่าทีกระเฮี้ยนกระหือรือเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไอ้ปุ๊เข้ามาคุยกับเราเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาจอร์จเฮาดี้และล่ำละลักบอกวุ่นยกมือขึ้นโบกห้ามปามแต่ก็ทำได้เพียงแค่นั้น หนุ่มราชทัณฑ์พรวดเข้าประชิดดาบในมือตวัดจี้ซอกคอไม่ให้กระดิกหืออือแล้วก็แทกด้ามดาบเข้ากลางกระบาลด้วยความเจ็บแค้นและคนหมั่นไส้ปุ๊กนักบู๊ฝั่งธนบุรียกมือกุมหัวหน้าตาบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดเพี้ย ไม่รู้ฝ่ามือใครฟาดเข้าเต็มท้ายทอยตามด้วยแข้งหนักๆหวดเข้ากลางหลังเต็มเงี้ยงเต็มดอก บัก นักเลงฝั่งธนเซถลาแถดแถดถลำหน้าขมำล้มตรงบันไดทางขึ้นกุฏิโดยมีเสียงฝีเท้าหลายคู่จี้ตามมาติดๆก่อนที่ตีนหลายคู่นั้นจะประเคนใส่ล่างเสียงหนึ่งก็แผดขึ้นอย่างทันท่วงทีหยุดนะ นักบูเดี่ยวยันตัวลุกขึ้นนั่งทับเข่าบทกามนิ่งอั้นด้วยความคับแค้นใจ ไม่ว่าครั้งไหนเขาไม่เคยคิดร้ายกับพระแดงและสมัครพรรคพวกเลยสักนิดเหตุใดจึงต้องโดนเช่นนี้ โดนจอร์จเฮาดี้ไล่แทงก็อับอายขายขี้หน้าพอสมควรแล้วยังมาโดนลุมยำซ้ำเข้าไปอีกหรือถึงเวลาที่จะต้องเป็นศัตรูกันจริงๆเสียแล้ว พวกเองทำอย่างนี้ได้ยังไง พระแดงชี้มือชี้นิ้วต่อว่าอย่างมีอารมณ์เก็บมีดเก็บไม้ให้หมดทุกคนเดี๋ยวนี้พระแดงนี่มันไอ้ปุ๊ไม่ใช่หรือ ผู้คุมเอ่ยเสียงกังขาใช่แต่ไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดเอ้าฮะ นี่ปุ๊บรรเจิดเพื่อนเก่าของอาตมาซึ่งเคยไปเดินกับไอ้ปุ๊ระเบิดขวดเป็นบางครั้งก็พวกเดียวกัน ไม่ใช่เขาอยู่ตรงกลางเพื่อนทั้งสองฝั่งยังไงปุ๊เจิดก็ไม่ใช่ศัตรูของเราขอเถอะแหลมทุกคนด้วยไม่ว่าวันไหนอย่าแตะต้องเขาอีก จบคำนักเลงผู้มาหัวเดียวกระเทียมลีบเงยหน้ามองเจ้าของเสียงด้วยสายตาที่ปวดร้าวพอสบตากันพระแดงก็เอ่ยเสียงอ่อน โยมปุ๊อาตมาขอโทษ วัยรุ่นผู้มาเดียวดายฝืนยิ้มแห้งๆพระไม่ได้ทำอะไรผมนี่ครับจะมาขอโทษผมทำไม แต่คนของอาตมาทำไม่เป็นไรครับที่ผมมานี่ก็เรื่องจอร์จไล่แทงผม ใบหน้าคนในผ้าเหลืองหม่นหมองลง เรื่องนั้นอาตมาก็เสียใจไม่เป็นไรครับเมื่อท่านบอกกับทุกคนแล้วว่าผมไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดผมก็ขอตัวลาครับ เดี๋ยวก่อนโยมปุ๊นานๆเจอกันทีอยู่คุยกันก่อนขึ้นมาบนกุฏิก่อนแต่ว่าไม่มีแต่ขึ้นมาเลยอาตมาเชิญผู้ครองเพศบรรพชิตสรุปรวบรัดตัดบทแล้วหันล่างเดินกลับเข้ากุฏิหายลับผู้กรุงเกษมหายใจยาวใช่แล้วหมดทางปฏิเสธ ด้านคู่หูอันตรายปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซกำลังนั่งละเลียดโอเลี้ยงอยู่ในร้านย่านหลังวังทั้งสองนั่งสายสายตาหาพวกบริวารแก๊งคู่อริแต่ทว่าคนที่วิ่งมาหากลับเป็นลูกน้องของตนเอง พอมาถึงก็กระหืดกระหอบบอก ผมตามหาพี่สองคนตั้งนานไปมาหมดตั้งแต่ที่บ้านยันโรงโบลิ่งดาวดังตอกสาเกตะโกนสั่งโอเลี้ยงให้ลิ้วล้อนิ้วหน้าถามเสียงกังขา เอ็งไปโดนใครเขาไล่กระทืบมาหรือไงถึงตามหาข้าซะทั่วกรุง ไม่ใช่พี่ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก เรื่องอะไรวะ หมอหันรับโอเลี้ยงที่ถูกนำมาเสิร์ฟก้มลงดูดไปครึ่งแก้วก่อนเปิดปากบอก ปูเจิดโดนแหลมสิงไล่ฟันปูระเบิดขวดสะดุ้งตัวตาเบิกวาว โดนไล่ฟันที่ไหน ที่วัดสุทัศน์หน้ากุฏิพระแดงเฮ้ยก็ไอ้ปุ๊เจิดมันเป็นเพื่อนพระแดงตอนนั้นพระแดงอยู่ในกุฏิดีนะออกมาห้ามไว้ทันไม่งั้นเละแน่แล้วตอนนี้ปุ๊เจิดยังอยู่ที่กุฏิหรือเปล่าป่านนี้คงกลับไปแล้วมั้งพี่ปุ๊ระเบิดขวดลุกขึ้นควักเงินวางไว้บนโต๊ะแล้วพยักหน้ากับคู่หู ไปดำ ดำเอสโซยันตัวลุกพรวดไปไหน บ้านไอ้ปุ๊เรื่องนี้ข้ายอมไม่ได้เดี๋ยวระดมพวกไปแก้คืน จะไปแก้อะไรวะพวกมันหดหัวอยู่แต่ในวัด มหาปลัยตอกสาเกกระตุกหัวคิ้วตาดุเหี้ยมส่องประกายวาวก้าวคำรามข้าจะบุกวัดสุทัศน์ และแล้วสองคู่หูมหาปลัยพร้อมเหล่าบริวารก็บุกเข้าไปในวัดสุทัศน์ทำลายข้าวของในกุฏิพระแดงชิบหายไววอดทั้งหมดพวกพ้องของพระแดงก็ซวยกันทั่วหน้าแหลมสิงถึงกับกระโดดหนีออกทางหน้าต่างยังดีที่ปุ๊ระเบิดขวดไม่ได้ทำร้ายพระแดงเพราะเห็นอยู่ในผ้าเหลืองแต่ก็ให้สมุนเอามีดจ่อคอไว้บังคับให้นั่งดูความวินาศสันตโลของพวกลูกศิษย์ลูกหาแทนแต่แค่นั้นก็ทำให้ผ้าเหลืองของพระเริ่มร้อนแล้ว เหตุการณ์เลวร้ายในวันนั้นเกิดจากวาจาของปุ๊ระเบิดขวดนั่นเองเนื่องจากดำเอสโซไม่เคยรู้จักกับพระแดงมาก่อนจึงไม่ยากที่จะถูกเกลี้ยกล่อมให้ไปถล่มพลพรรคของพระแดงโดยไม่ยากเย็นนักหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าดำถูกปุ๊เป่าหูจนเสียรูปแต่ถ้าดำได้รู้จักกับพระแดงมาก่อนเรื่องเลวทรามต่ำช้าแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นเพราะดำคงไม่ยอมทำร้ายเพื่อนตัวเองอย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ถล่มวัดสุทัศน์ของปุ๊กับดำครั้งนั้นข่าวก็กระจายไปเข้าหูเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษากฎหมายจนได้ตำรวจจึงนำกำลังมาดักซุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่รอบวัดหมายรวบตัวทั้งสองกลุ่มหากมาปะทะกันอีกยังดีที่ไหวตัวทันจึงไม่มีใครกลับเข้าไปในวัดอีกเหตุการณ์ถล่มวัดจึงจบลงแค่นั้นแต่ก็ได้สร้างความเจ็บแค้นใจให้กับพระแดงเป็นอย่างมากเดือดถึงจอร์จเฮาดี้ที่เป็นมือวางอันดับต้นๆของวงการถึงขนาดให้สัจจะวาจากับพระแดงไว้ว่าจะเล่นงานปุ๊ระเบิดขวดให้ตายกันไปข้างหนึ่งให้จงได้ แต่การบุกไปถล่มกุฏิพระแดงก็ยังไม่สาแก่ใจปุ๊ระเบิดขวดเพราะไม่สามารถทำให้พระสึกออกมาได้ดาวดังตอกสาเกจึงทำทุกวิถีทางที่จะยั่วยุพระแดงให้โมโหซึ่งก็ถือว่าได้ผลพอสมควร พอต่างฝ่ายต่างรู้ว่าเรื่องถึงตำรวจทั้งสองกลุ่มจึงพากันเก็บตัวเงียบระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่านักเลงกลัวตำรวจยิ่งกว่าผีซะอีกแล้วก็ไม่อยากเข้าไปนอนแง่วในซังเตยิ่งผู้มีรายชื่อเป็นบุคคลอันธพาลอย่างปุ๊ระเบิดขวดอยากตีพระแดงก็อยากแต่ก็ไม่อยากถูกจับมหาปลัยตอกสาเกจึงงัดไพ่ใบสุดท้ายเป็นไม้ตายเพื่อให้พระแดงสึกออกมาซัดกันเสียทีนั่นก็คือเล่นงานสีกาของพระแดง หลังจากที่พระแดงบวชแล้วแอลวรภาแฟนสาวก็ยังวนเวียนอยู่ในแวดวงนักบู เพื่อความปลอดภัยของวรภาก็ได้ไหว้วานนักเลงอย่างคานใบคานอูดบางกระบือและนามอื่นๆให้คอยคุ้มครองและเดินตามแอลเพราะเกรงว่าปุระเบิดขวดจะไปเล่นงานเอาได้ แอลวรภานั้นมักชอบไปโยนโบลิ่งที่เกสรบาร์ถนนเกสรซึ่งเป็นสถานที่นิยมชมชอบของจิ๊กโก๋วัยรุ่นนักบูจึงไม่แปลกที่จะไปพบเจอบริวารของปุ๊ระเบิดขวดที่สิงสถิตอยู่ที่นั่นเป็นประจำ บ่ายวันหนึ่งสองคู่หูอันตรายพาพวกไปนั่งที่ลิตเติ้ลโฮมในเกสรโบอีกเช่นเคยซึ่งมีตู้เพลงอันเป็นที่นิยมชมชอบในกลุ่มหนุ่มสาวในสมัยนั้น ปุ๊ระเบิดขวดปุ๊กรุงเกษมดำเอสโซโหลแม้นสีและเหลิมพานนกนั่งจิบเบียร์เคลียร์คอเสียงเพลงกันอยู่ในร้านทันใดนั้นแอลวรภาใบคานอูดบางกระบือและพวกซึ่งเล่นโบลิ่งอยู่ก่อนแล้วเดินเข้ามาในร้านลิตเติ้ลโฮมสั่งเครื่องดื่มแล้วโฉบไปนั่งที่โต๊ะ เมื่อเห็นแบบนั้นสมองในหัวของปุ๊ระเบิดขวดก็เริ่มเดินงานทันใด ปุ๊บอกให้เหลิมพานนกไปหาเรื่องแอลแต่เหลิมไม่ยอมทำเพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงและยังรู้จักกันอีกด้วย ปุ๊จึงเปลี่ยนแผนให้เหลิมไปขอเบียร์วรภาและเหรียญหยอดตู้เพลงแทน เหลิมพานนกกลับมาที่โต๊ะในเวลาต่อมาพร้อมนำข้อความจากแอลมาบอกว่าถ้าปุ๊เจิดขอจะให้แต่ถ้าปุ๊ระเบิดขวดขอไม่ให้แค่นั้นเองปุ๊ก็ลุกพรวดพราดไปหาแอลที่โต๊ะทันทีเพราะรอโอกาสนี้มานานแล้ว พอถึงปุ๊ก็ผลักหน้าแอลไปหนึ่งทีถึงแม้จะรู้จักกันมาก่อนนั้นก็ตามแต่เหตุการณ์ก็จบลงแค่นั้นเมื่อวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายต่างก็เข้าไปช่วยกันห้าม การกระทำของปุ๊ระเบิดขวดในครั้งนั้นทำให้หลายคนรับไม่ได้ถึงกับจะแยกกันในวันนั้นแต่ปุ๊ระเบิดขวดก็หาได้แยแสไม่กับหัวเราะสะใจแล้วหันมาบอกกับพวกพ้องว่า ดีแล้วมันจะได้ไปฟ้องไอ้พระแดงทีนี้แหละมึงเอ้ยรู้เรื่องแน่ และแล้วก็เป็นไปตามปรารถนาของปุ๊ระเบิดขวดหลายวันต่อมาแอลวรภาก็เข้าไปฟ้องพระแดงและแจกแจงเหตุการณ์ทั้งหมดโดยละเอียดพอพระแดงรู้เรื่องจึงโกรธโมโหเป็นฟืนเป็นไฟเพราะรังแกเพื่อนยังพอทนได้แต่รังแกสีกามันต้องโดนสักทีให้อภัยไม่ได้เด็ดขาดโดนแน่นอนปุ๊ระเบิดขวด สิบสาม กันยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เวลาช่วงเที่ยงแท็กซี่คันหนึ่งหักวงล้อเข้าจอดเทียบฟุตบาทหน้าร้านกาแฟถนนนครชัยศรีสามวัยรุ่นฉกรรจ์ลงจากรถทั้งหมดเข้าไปที่ร้านกาแฟซึ่งมีพรรคพวกอีกสองคนนั่งรออยู่ก่อนแล้วหนึ่งในสองหนุ่มหันมาเห็นยกไม้ยกมือเรียก เฮ้ยทางนี้จอร์จเฮาดี้แดงไตลงหมูสุรสิทธิ์สาวเท้าเข้าไปนั่งร่วมโต๊ะหลังจากทรุดตัวลงนั่งสั่งโอเลี้ยงมาดูดได้คนละอึกจอร์จเฮาดี้ก็เปิดปากถาม เฮ้ยมีใครรู้เรื่องแอลวรภาถูกตบหรือเปล่าวะ อีทหนึ่งในสองที่โบกมือเรียกสามหน่อทำตาโต เฮ้ยเมื่อไรที่ไหน หลายวันแล้วที่ราชประสงค์จอร์จตอบ ฝีมือไอ้ปุ๊แดงไตลงเสริมพางบทกามแน่น ระยำแล้วหลวงพี่รู้หรือยังวะ หนุ่มร่างกำยำหน้าเข้มสั่นศีรษะ ไม่รู้วะไม่รู้แอลกล้าฟ้องหรือเปล่าที่ข้านัดพวกเรามาก็เหตุนี้แหละ นายจะเล่นไอ้ปุ๊เหรอ จอร์จเฮาดี้พยักหน้าแทนคำตอบแววอำมหิตส่องวาบขึ้นในดวงตาก่อนจะชักสิ่งหนึ่งออกจากซอกเอวมาวางไว้บนโต๊ะทั้งสี่โจสะดุ้งวาบกับของที่จอร์จเฮาดี้งัดออกมาโชว์ไม่ธรรมดาปืนลูกโม่ดำขวับ made in ไทยประดิษฐ์ยี่ห้อลิงตะกุยดินใช้กระสุน หกจุดสามห้า มิลลิเมตรซึ่งใหญ่กว่าลูกกดนิดเดียวจัดอยู่ในปืนระดับเล็กแต่ก็ถือว่าเป็นของใหม่และกระบอกนี้นี่แหละที่จะประกาศศักดาในยุทธจักรนักเลงวัยรุ่น แดงไตรรงค์หันซ้ายแลขวาเอ่ยถามพอได้ยิน นายจะยิงมันเหรอจอร์จเฮาดี้ผงกหัวชวัดมือคว้าปืนเหน็บคืนที่ก่อนจะเอ่ยเสียงหนักแน่นใช่ข้าจะเอาให้ตายเฮ้ยไม่แรงไปหน่อยเหรออย่างน้อยไปสำหรับมันกับพฤติกรรมก่อกวนสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไปทั่วไม่เว้นแม้กระทั่งพระเณร แล้วเองไปได้มาจากไหน ซื้อมาจากต่างจังหวัดสามร้อย เออน่าสนเว้ยข้าคงต้องหาซื้อไว้สักกระบอกมีดไม้มาล้าสมัยซะแล้ววะ หนุ่มร่างกำยำหันไปหาคนชื่ออีท เองแน่ใจนะว่าข้าจะเจอไอ้ปุ๊แถวเนี้ยหมอพยักหน้าพร้อมชี้มือไปยังอีกฟากหนึ่งของถนนนครชัยศรี แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันเพิ่งกลับมาเรียนที่ศิริศาสตร์ไม่นานนี้เอง อะไรวะแก่ขนาดนี้ยังจะกลับมาเรียนอีกก็คงอาศัยเครื่องแบบบังหน้าไปอย่างนั้นแหละ แล้วจะเจอมันได้ตรงไหน เดี๋ยวตอนพักเที่ยงมันจะออกมากินข้าวกับพรรคพวกที่ร้านสอพาณิชย์มันออกมาทุกวันนั่นแหละ ร้านนั้นอยู่ตรงไหนวะ เลยนี่ไปอีกหน่อย จอร์จเฮาดี้เงยหน้ามองนาฬิกาติดผนังเอ่ยพึมพำเที่ยงกว่าแล้ว งั้นข้าว่าเราไปกันได้แล้ววะ หมูสุรสิทธิ์สรุปก่อนจะล้วงเงินห้าบาทวางไว้เป็นค่าเครื่องดื่ม อึดใจใหญ่ๆห้าหนุ่มคะนองเลือดก็เดินเลาะไปตามบาทวิถีก่อนที่จะถึงที่หมายอีทกับนิดก็แยกออกจากกลุ่มปล่อยให้อีกสามคนเดินไปเรื่อยๆอึดใจก็มาถึงร้านจุดหมายเป็นร้านขายอาหารจิปาถะบรรยากาศภายในร้านนั้นเป็นไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายเพราะเป็นช่วงพักเที่ยงซึ่งมีทั้งลูกค้าประจำพนักงานห้างร้านนักเรียนนักศึกษาและข้าราชการหลากหลายอาชีพนั่งดื่มกินเดินกันพลุกพล่านขวักไขว่เสียงร้องสั่งอาหารเสียงเก็บจานชามเสียงเคาะกระทะตะหลิวและเสียงพูดคุยจอกแจ๊กจอแจดังประสานคะเค้ากันละงมอื้ออึง พนักงานเสิร์ฟในร้านมีอยู่คนเดียวเป็นหมวยสาววิ่งส่งอาหารเก็บกวาดเช็ดถูโต๊ะที่เพิ่งกินเสร็จ สามหนุ่มฉกรรจ์ยืนมองอยู่หน้าร้านจอร์จเฮาดี้จ้องไปยังโต๊ะติดผนังกลางร้านเพราะวัยรุ่นในชุดนักเรียนหลากหลายกำลังนั่งล้อมวงกินอาหารกันสลอนมือเพชฌฆาตซึ่งไม่รู้จักเหยื่อสังหารจ้องอยู่สักพักแล้วก็เอ่ยถามหมูสุรสิทธิ์คนไหนว่าไอ้ปุ๊ วินาทีเดียวกันกับหนุ่มนักเรียนคนหนึ่งลุกจากเก้าอี้คนชี้เป้าตวัดเสียงบอกทันควันไอ้คนที่ยืนนั่นแหละ พริบตานั้นจอร์จเฮาดี้กระชากลูกโม่ Made in Thailand ออกจากซอกเอวว่าศูนย์จับร่างปุ๊ระเบิดขวดอย่างรวดเร็ววินาทีอันแสนสั้นดาวดังตอกสาเกหันมาเห็นมัจจุราชที่หมายกระชากวิญญาณของตัวเองแวบเดียวพร้อมกับเสียงอุทานตกใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ว้ายเขายังไม่ทันได้ขยับไปไหนเข็มแทงชนวนก็กระแทกกระสุนจุดระเบิดแผดเสียงกัมปนาทกึกก้อง โอ้ย มันเป็นเสียงร้องของสตรีเพศที่หลุดออกจากปากมาเพียงสั้นๆมิใช่ใครอื่นหมวยสาวเด็กเสิร์ฟนั่นเองที่โดนลูกกระสุนเจาะเข้าบริเวณคอด้านหลังหลอนผวาล้มคว่ำเลือดพุ่งกระฉูดแน่นิ่งฉับพลันปืนในมือหนุ่มร่างกำยำก็ส่งเสียงกัมปนาทขึ้นอีกสองนัด โอ้ยคราวนี้เป็นเสียงร้องของตัวร้ายตอกสาเก ร่างผงะหมุนคว้างหงายหลังล้มลงข้างโต๊ะ ผู้คนในร้านต่างลุกฮือแตกกระเจิงวิ่งหนีตายชนโต๊ะชนเก้าอี้เสียงถ้วยชามช้อนหล่นโคมคามเสียงหวีดร้องตื่นตระหนกตกใจดังแซ่แซวผสานเสียงฝีเท้าวิ่งกันสับสนโอลหม่านร้านลวงเทกระจาดวินาศสันตโล จอร์จเฮาดี้ที่เป็นคนลั่นไกก็ไม่รีรอชักช้าเขาสับร้อยเมตรไล่หลังหมูสุรสิทธิ์และแดงไตลงปะปนไปกับผู้คนด้วยความเร็วสุดวงล้อตีนส่วนอีทกับนิดเปิดไปทางไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆไม่กี่นาทีต่อมากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุร้ายก็อันตรธานหายไปจากที่เกิดเหตุไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ความโกลาหลโอลหม่านปานไหปลาแดกแตกกลางห้างที่อุบัติขึ้นในร้านสอพาณิชย์ดำเนินไปอีกพักเดียวก็สงบลงกลางร้านที่กาดเกลื่อนไปด้วยเศษซากของความเสียหายพินาศมีเพียงร่างของปุ๊ระเบิดขวดและหมวยสาวเคราะห์ร้ายที่นอนฟุบจมกองเลือดแน่นิ่ง วัยรุ่นตอกสาเกบาดเจ็บไม่มากนักเพราะแค่โดนกระสุนเจาะเข้าที่หน้าแข้งขวาไกลหัวใจเป็นกิโลแต่ถึงกระนั้นทั้งคู่ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลวชิระทันควัน สาเหตุที่ทำให้จอร์จเฮาดี้ลั่นกระสุนไม่เข้าเป้าแถมยังพลาดให้ชาวบ้านโดนลูกหลงอีกต่างหากไม่ใช่มือไม่ถึงแต่เป็นเพราะอาวุธซึ่งเป็นปืนไทยประดิษฐ์ไม่มีเกลียวในลำกล้องลูกตะกั่วที่พ้นปากกระบอกโดยไม่ได้รีดควงตามร่องเกลียวจึงพุ่งไปสเปะสปะไร้ทิศทาง หลังเกิดเหตุได้ไม่นานกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แกะรอยตามกลุ่มผู้ก่อเหตุไปอย่างใกล้ชิดก็สืบทราบว่าหมูสุรสิทธิ์พาพวกพ้องหลบเข้าบ้านตัวเองบริเวณถนนพิชัย พอได้เงินจากแม่จำนวนหนึ่งก็พากันปีนรั้วออกทางด้านหลังเปิดทะลุเข้าวัดน้อยนพคุณ ดังนั้นฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการปิดล้อมตึงพื้นที่ไว้ทุกทิศเป็นปราการรูปสี่เหลี่ยมกินอาณาบริเวณสี่ตารางกิโลเมตรและต้องใช้กำลังพลเกือบสามร้อยนายยิ่งไปกว่านั้นสุนัขตำรวจยังถูกส่งมาร่วมค้นอีกสองตัว หลบคนก็เพียงซ่อนให้พ้นสายตาแต่หลบหมาจะปิดกลิ่นกายได้อย่างไรงานนี้เห็นทีจะไม่รอด พระแดงนั้นผ้าเหลืองเริ่มร้อนพยายามหาทางสึกเพื่อมาคิดบัญชีกับปุ๊ระเบิดขวดแต่สมัยนั้นการสึกไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเชื่อถือกันในเรื่องฤกษ์ยามทั้งยังถูกตำรวจจับจ้องอยู่ตลอดเวลาพระแดงจึงเริ่มคิดหาทางออกที่ดีที่สุดในขณะนั้นและไม่ให้ตำรวจล่วงรู้ถึงแผนการนี้ได้ ในที่สุดช่วงเช้าของวันหนึ่งพระแดงพร้อมเพื่อนลูกศิษย์ก็ได้ไปแอบสึกกับต้นโพที่วัดย่านเจริญผลเป็นการสึกที่แยบยลมากขนาดตำรวจยังไม่ได้เบาะแสเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากสึกกับต้นโพเรียบร้อยแดงใบเล่ก็หายเข้ากลีบเมฆแอบซุ่มเตรียมถล่มกับปุ๊ระเบิดขวดไม่รู้ว่าไปซ่อนตัวที่ไหนมีแต่เพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้ตำรวจก็หมดปัญญาเพราะหาตัวแดงไม่พบ แต่ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วยุทธจักรว่าทั้งสองแก๊งต่างตัดเตรียมซ่องสุมอาวุธและไพร่พลหมายถล่มกันให้ราบคาบเลยทีเดียว และข่าวก็เริ่มหนาหูขึ้นถึงสถานที่นัดหมายถล่มกันคือบริเวณหน้าสวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินซึ่งมีเจ้าถิ่นเป็นสิงสาราสัตว์มากมายนั่นเอง พอข่าวนี้รู้ถึงหูเจ้าหน้าที่ก็อดเป็นกังวลไม่ได้กลัวจะมีคนบาดเจ็บล้มตายเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ความรุนแรงนี้เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการรวบตัวนักเลงทั้งสองกลุ่มหมดทุกรายส่วนแดงใบเล่ที่ซ่อนตัวอยู่นั้นทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าแอลวรภายังคงติดต่อกับแดงแบบลับๆจึงได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้แอลไปเจรจากับแดงให้มอบตัวเพื่อให้เรื่องจบลงด้วยดีและก็ได้ผลไม่นานแอลวรภาก็พาแดงใบเล่เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยไปหนึ่งแก๊งข้อหาตอนนั้นก็คือประพฤติตนเป็นบุคคลอันธพาล แต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะยังเหลืออีกกลุ่มของปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอฟโซขณะตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่นั้นสองคู่แสบก็ไปกบดานที่บ้านของปุ๊กรุงเกษมย่านฝั่งธนบุรีและบ้านเพื่อนที่ชื่อพิชัยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็นับว่าปลอดภัยพอสมควร แต่ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุใดจู่ๆหนังสือพิมพ์ก็พาดหัวข่าวใหญ่โตปุ๊ระเบิดขวดและดำเอสโซซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนฝั่งธนบุรีซึ่งไม่บอกก็รู้ว่าเป็นบ้านของใคร เมื่อข่าวพาดหัวมาแบบนั้นปุ๊กรุงเกษมก็อยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกันจึงพาสองคนนั้นหนีไปก่อนไม่งั้นคงต้องซวยกันหมดทุกคนแน่ๆบังเอิญปุ๊กับดำมีเพื่อนอยู่ที่มหาชัยจึงทำการติดต่อเพื่อไปกบดานที่นั่นไม่กี่วันต่อมาปุ๊ระเบิดขวดปุ๊กรุงเกษมและดำเอสโซจึงขึ้นรถไฟจากสถานีวงเวียนใหญ่ไปทันที พอถึงสถานีมหาชัยก็มีนักเลงเจ้าถิ่นมายืนรอรับอยู่แล้วจากนั้นปุ๊ระเบิดขวดก็ได้ให้ปุ๊กรุงเกษมไปเรี่ยไรเงินจากทางบ้านของเขาที่อยู่ในตอกสาเกเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหลบหนี ปุ๊กรุงเกษมเดินทางกลับมาคนเดียวมุ่งตรงไปยังตอกสาเกเพื่อไปหาพี่ชายปุ๊ระเบิดขวดที่เป็นช่างตัดผมเพื่อบอกจุดประสงค์ของน้องชาย เขาตะเวนเดินสายรวบรวมเงินไปตามบ้านญาติของพี่น้องเพื่อนตัวแสบก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งพอเป็นทุนให้เสือตกยากได้สักระยะ จากนั้นปุ๊กกรุงเกษมก็นำเงินกลับไปให้ปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซที่มหาชัย ซึ่งทั้งสองคนนั้นกำลังเปรมปรีกับแสงสีสีวิไลที่เจ้าถิ่นจัดให้อย่างเต็มอุราพอตกกลางคืนก็เที่ยวอีตัวสุขสำราญใจกันไป เขาหลงความบันเทิงที่นั่นวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่เที่ยวเตะและไม่นานกองทุนเสือตกยากก็ล่อยหลอจนหมดจึงลำบากปุ๊กกรุงเกษมต้องไปเรี่ยไรเงินจากทางบ้านอีกครั้ง ไม่กี่วันต่อมายอดเงินทุนของการหลบหนีก็เข้าเป้าได้เวลาที่ปุ๊กกรุงเกษมจะนำเงินไปให้ปุ๊ระเบิดขวดที่มหาชัยแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนคราวก่อนเมื่อมีสาวหุ่นอรชรมาออดอ้อนให้พาไปดูหนังซึ่งฟังดูก็เข้าท่าถ้าดาวดังวงเวียนเล็กไม่กระเป๋าแห้งเสียก่อนเพราะเงินที่มีใช้ในการช่วยเหลือเสือลำบากไปจนหมดแล้วเหน็ดเหนื่อยเมื่อยตัวมาหลายวันจึงขอปันกองทุนเสือลำบากไปใช้ในการพาสาวดูหนังสักร้อยสองร้อยเอาไว้มีแล้วค่อยใช้คืนคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่ไหนได้ทันทีที่ปุ๊กรุงเกษมถึงมหาชัยและแจกแจงความจริงให้ปุ๊ระเบิดขวดฟังตัวแสบตอกสาเกถึงกับเลือดขึ้นหน้าทันทีแต่คว้ามีดไล่แทงปุ๊กกรุงเกษมเสียให้ได้ยังดีที่ดำเอสโซเข้ามาห้ามเรื่องราวจึงไม่บานปลายมากไปกว่านั้น แต่เรื่องราวในวันนั้นก็แสดงถึงน้ำใจในความรักเพื่อนของดำเอสโซประโยคที่ดำพูดกับปุ๊ระเบิดขวดในวันนั้นใจความว่า ถ้ามึงทำไอ้ปุ๊เจิดต่อไปนี้มึงก็อยู่คนเดียวแล้วกัน เป็นคำพูดที่กินใจปุ๊กรุงเกษมเป็นอย่างมาก ดาวดังวงเวียนเล็กขึ้นรถไฟกลับบ้านเพียงลำพังเช่นเคยขณะที่สองคู่หูก็ใช้ชีวิตเสเพอยู่ที่มหาชัยด้วยเงินกองทุนก้อนที่สอง ไม่นานทั้งสองก็เริ่มขยับขยายหาที่ซ่อนหลบตัวใหม่พวกเขาตัดสินใจไปที่หัวหินซึ่งเป็นบ้านญาติของดำเอสโซปุ๊กรุงเกษมก็ไม่ทราบข่าวนี้เลยแม้แต่น้อย สามสี่วันต่อมาขณะตัวแสบวงเวียนเล็กกำลังนอนอยู่นั้นก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าค้นบ้านชนิดโรงพักสามเสนผนึกกำลังกับโรงพักบุผารามกะเข้ารวบตัวปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซอย่างเต็มที่หรือค้นข้าวของห้องหับกระจัดกระจายเกลื่อนสุดท้ายก็ไม่พบอะไร มันจะไปเจอได้ยังไงล่ะก็พ่อเปิดดากไปกันตั้งหลายวันแล้ว แต่คนที่ซวยคือปุ๊กรุงเกษมกับพ่อของเขาซึ่งถูกเชิญไปโรงพักในฐานะผู้ต้องสงสัยให้การช่วยเหลือผู้ร้าย ในการสอบปากคำก็มีแต่คำถามเดิมๆว่า ถ้าไม่บอกว่าสองคนนั้นอยู่ไหนก็อย่าหวังว่าจะได้กลับบ้านแต่พ่อของปุ๊กรุงเกษมนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจมีตำแหน่งพอสมควรทางเจ้าหน้าที่จึงยอมปล่อยตัวพ่อของเขาออกมาก่อนโดยให้ดาวดังวงเวียนเล็กนอนอยู่โรงพักจนกว่าจะพบตัวสองคนนั้น และที่นั่นเองเขาก็ได้พบกับจอร์จเฮาดี้ที่นั่งหน้าเบี้ยวหน้าบูดอยู่ก่อนแล้วจอร์จเฮาดี้ถูกจับมาก่อนหน้า สองสาม วันด้วยข้อหาบุกไปยิงปุ๊ระเบิดขวดเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ปล่อยตัวปุ๊กรุงเกษมบอกว่าจับปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซได้แล้วที่หัวหินเขาจึงเป็นอิสระ สาเหตุที่สองคู่หูบรรลัยกันถูกจับก็เกิดมาจากความซวยตอนทั้งคู่หลงแสงสีที่มหาชัยแล้วหนีไปที่หัวหินพวกเขาก็ได้พกเอาความซวยไปด้วยเนื่องจากติดหนองในจากโสเภณีที่มหาชัยโรคยอดฮิตของวัยรุ่นชายในยุคนั้นคือถ้าไม่กินยาเวลาฉี่ทีหนึ่งก็หน้าบูดหน้าเบี้ยวซุดซีดปากน้ำตาเล็ดแทบเอาหัวโขกกำแพงตาย หลังจากหลบซ่อนตัวที่หัวหินได้สองสามวันก็เริ่มทนไม่ไหวตัดสินใจออกไปซื้อหายูกยามาบรรเทาอาการนั่นแหละความซวยจึงบังเกิดทั้งสองไปที่ร้านขายยาในตลาดหัวหินตรงข้ามเป็นร้านขายกาแฟติดกับร้านขายหนังสือพิมพ์คู่หูมหาปลัยยืนเก้ๆกังๆอยู่หน้าร้านซึ่งเป็นประตูกระจกด้วยความอายที่จะเข้าไปถามซื้อยาแก้รักษาหนองในซึ่งเภสัชนั้นเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวย อากับกิริยาท่าทางลุกลิกของทั้งคู่ดึงสายตาล่างในชุดสีกากีที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์รายวันและเรียกกาแฟอยู่ร้านฝั่งตรงข้ามให้หันมามอง ที่จริงแล้วคงไม่มีใครรู้จักหน้าค่าตาปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซอย่างแน่นอนถ้าหนังสือพิมพ์รายวันฉบับนั้นไม่มีรูปเขาทั้งสองแผ่หลาอยู่หน้าหนึ่งพร้อมกับตัวหนังสือประกาศตามจับพาดอ้าซ่าใหญ่ตัวเท่าหม้อแกงความหายนะจึงมาเยือนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นายตำรวจท่านนั้นจ้องภาพในหนังสือพิมพ์ในมือสลับกับวัยคะนองสองคนเบื้องหน้าไปมาสองสามครั้งซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนจะผิดเพี้ยนได้ยังไงเล่าก็ในเมื่อเป็นคนคนเดียวกัน ดังนั้นแล้วผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านนั้นจึงติดต่อขอกำลังตามจับนักเลงทั้งคู่ หลังจากที่ปุ๊กับดำกินยาลงท้องได้ไม่ถึงชั่วโมงทั้งคู่ก็โดนตำรวจตามจับได้ที่บ้านป้าของดำเอสโซ จากนั้นวันต่อมาเจ้าหน้าที่โรงพักหัวหินก็ได้นำตัวปุ๊ระเบิดขวดและดำเอสโซขึ้นรถตาโล่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพื่อส่งตัวให้กับพลตำรวจตรีฉัตรยังกองอำนวยการตำรวจนครบาลผ่านฟ้าปิดฉากคู่หูมหาปลัยปุ๊ระเบิดขวดและดำเอสโซในข้อหาประพฤติตนเป็นบุคคลอันธพาลนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ